ช่วง Happy Living รู้ทันป้องกันไว้ก่อน
คุณหมอแบงค์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
หมอแบงค์คะถ้าพูดถึงอากาศร้อนเนี่ยช่วงนี้มันร้อนจริงๆหลายหลายคนก็ไม่รู้ว่าวิธีการที่จะดูแลตัวเองก็เลยเลือกนั่งอยู่ในบ้านนอนตากแอร์ตากพัดลมกินน้ำเย็นแบบเนี้ยมันส่งผลอย่างไรต่อร่างกายของเราคะคุณหมอขา
จริงๆ อย่างเวลาหน้าร้อนอย่างเงี้ยทุกปีนะฮะ อย่างที่คุณหลีดบอกนั่นแหละ หลายคนมักไม่ยอมออกจากบ้านนะครับ
ค่ะ
หรือว่าพอเจออากาศร้อนจัดๆ ก็จะใช้วิธีนอนเปิดพัดลมมั่งเครื่องปรับอากาศมั่ง
อืม
จอโดนตัวทั้งวันทั้งคืน บางคนก็จะดื่มน้ำเย็นคลายร้อนเยอะๆ มันจะส่งผลกับร่างกาย
อืม
ทำให้อาหารไม่ย่อยนะฮะ
อืม
ทำให้ลำไส้เนี่ยดูดซึมสารอาหารที่ร่างกายย่อยไปแล้วได้ไม่ดี วันนี้ก็เลยมีวิธีที่ดูแลร่างกายช่วงหน้าร้อนง่ายๆสามอย่างมาฝากกัน วิธีแรกคือการดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง ไม่ควรกินน้ำแข็งหรือ เครื่องดื่มเย็นจัด เคล็ดลับอย่างที่สองก็คือว่าไม่ควรให้พัดลมหรือลมแอร์เนี่ยโดนร่างกายโดยตรง เคล็ดลับอย่างที่สามคือการควรเลือกทานพวกอาหารอ่อนๆย่อยง่ายตอนมื้อเช้า
อืม เราอยากให้กระเพาะอาหารของเราแข็งแรงระบบเผาผลาญของเราต้องดีไม่มีสารพิษตกค้างเราต้องดูแลยังไงคะหมอแบงค์ขา
เวลาเราดูแลเนี่ยเราต้องดูแลไอ้กระเพาะลำไส้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีจุดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสี่จุดด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยต้องช่วยให้เวลาเรากินเนี่ยอาหารอะไรเข้าไปก็ตามกินน้อยแต่รู้สึกอิ่ม กินน้อยอย่างเดียวรู้สึกอิ่มไม่พอต้องช่วยให้ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารเพียงพอด้วย
อืม
อย่างที่สองคือต้องทานพวกสารอาหารที่ช่วยในการเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย
ค่ะ
คือคนเราอ่ะพอเวลาอายุเพิ่มขึ้นนะฮะการเผาผลาญต่างๆก็จะยิ่งแย่ลง อย่างที่สามคือการดักจับไขมัน
อืม
นะฮะ เวลาเราเผาผลาญอย่างเดียวมัน
ไม่พอ
ไม่พอต้องช่วยดักจับออกจากร่างกายด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะการดักจับไขมันเนี่ยหลายคนเนี่ยต้องบอกเลยในร่างกายเราเนี่ยมีไขมันแอบซ่อนอยู่ อย่างที่สี่คือช่วยเรื่องของการขับถ่าย
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยสังเกตดูง่ายๆถ่ายอุจจาระเนี่ยจะมีกลิ่นแรง
อืม
นะฮะหรือถ่ายอุจจาระได้ทุกวันจริงแต่ถ่ายไม่หมดไม่สุดไม่เกลี้ยงท้อง
อืม
แต่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดคือคิดว่าการขับถ่ายให้มันถ่ายถ่ายออกเนี่ยอย่างเดียวก็จะสุขภาพดีละ ซึ่งจริงมันไม่ใช่
อืม อ่า
เพราะว่าตัวที่ทำให้สุขภาพดีจริงๆก็คือการดีท็อกซ์สารพิษในอุจจาระออกไปด้วย ซึ่งถ้าเป็นการดีท็อกซ์สารพิษในอุจจาระเนี่ยก็จะใช้พวกกลุ่มกาแฟ
อ่าอ่า อ๋อ
มะขามป้อมหรือลูกพรุนนะฮะก็จะทำให้มันสามารถถ่ายอุจจาระได้เกลี้ยงท้องมากขึ้น
อืมอืม
นะครับจนหลายคนเนี่ยรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกสบายตัวสบายท้องหุ่นดูกระชับขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าทั้งของเสียทั้งคราบไขมันต่างๆในร่างกายถูกขับออกไปหมด
สมไหมล่ะสมกับเป็นหมอสมุนไพรยุคใหม่จริงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะสมุนไพรนั้นต้องรับประทานให้เป็นจึงจะได้ผลที่ดีวันนี้ต้องขอบคุณหมอแบงค์มากๆนะคะหมอแบงค์คะ
กินสมุนไพรให้มีประสิทธิภาพต้องกินเป็นสูตรนะครับ